ต้องเดินมาด้วยนะเดี๋ยวมันหลุดสัญญาณ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอะไร ใช่หรอจริงปะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับผมก็มาอีกครั้งเคนะครับใครยังไม่กด subscribe นะครับเชิญกดข้างล่างนี้ก่อนนะครับตามที่ปกบอกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปกับพี่คริสพีรวัสนะครับเย้ ซึ่งถ้าใครไม่รู้นะครับว่าเครู้จักพี่คริสพีรวัสได้ยังไงนะครับคือเคเล่นซีรีส์เรื่อง Who Are You นะครับเธอคนนั้นคือฉันอีกคนกับพี่คริสนะครับผมก็ทำให้เราได้รู้จักกันแล้วก็สนิทกันนะครับใครยังไม่ดูคลิปที่เราไปถ่าย magazine นะครับสามารถไปดูกันตรงนี้ได้นะครับคือวันนี้นะครับเราจะมาสลับร่างกับพี่คริส1วันนะครับก็อยากรู้จริงๆว่าแบบเป็นพี่คริสเนี่ยเราต้องทำยังไงกินอะไรใส่ชุดยังไงนะครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าไปหาพี่คริสนะครับเดี๋ยวเราลองโทรหาพี่คริสดีกว่าว่าพี่คริสจะเอาอะไรไหมจะเอากาแฟอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองโทรกันเลย ฮัลโหลพี่คริส
อ่า
ปกติพี่กินกาแฟไหมครับ
ปกติไม่กินกาแฟเลยครับ
ปกติพี่กินอะไรช็อกโกแลตเหรอโกโก้อย่างนี้เหรอ
ปกติกินแต่โกโก้
ได้เดี๋ยวซื้อโกโก้ไปให้ไม่เป็นไรไม่ชอบขมๆนะงั้นเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปหานะจ๊ะชัดเจนนะครับพี่คริสบอกว่าไม่ชอบกินอะไรที่ขมๆนะครับแต่เรานะครับเป็นคนที่ชอบกินอเมริกาโน่เย็นนะครับผมก็บอกได้เลยว่าขมมากๆพี่คริสบอกว่าอะไรนะเราไม่ชอบกินอะไรที่มันขมๆขอเป็นโกโก้เย็นใช่ไหมได้พี่คริสเดี๋ยวเราสั่งโกโก้เย็นให้พี่คริสนะครับไป
ไม่ชอบขมอ่ะ โอเคครับได้ครับ
ได้มาแล้วนะครับผมของเคนะครับที่เคกินประจำก็จะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับส่วนพี่คริสนะครับที่อยากกินก็คือโกโก้เย็นใช่ไหมแต่ในเมื่อวันนี้เนี่ยเราอยากเป็นพี่คริส1วันนะครับเราก็ หวานมากถือว่าเอามาฝากพี่คริสแล้วกันนะครับอันนี้สำหรับพี่คริสนะครับเขาบอกไม่ชอบกินอะไรขมๆใช่ไหม ไม่ได้นะครับเพราะวันนี้พี่คริสจะเป็น KY 1วันส่วนเราจะเป็นพี่คริสนะครับ โดนด่าแน่เลย <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่คริสกันเลยดีกว่านี่นะครับตอนนี้เราอยู่กับพี่คริสพีรวัสนะครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรห้องคริสเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อะไรนะ
ซื้อมาฝากสั่งอะไรนะ
สั่งโกโก้ไง
นี่
อันนี้มันหน้าตาไม่ใช่โกโก้เลยนะอันเนี้ย
อะไรเห็น recap บอกว่าอะไรอะชอบขมๆอะไรใช่ปะ
นี่มันกาแฟ สั่งอันนี้ไม่ได้เนี่ยเอาอันนี้มาให้พี่ดิ
ไม่ใช่คือวันนี้อยากสลับร่างกับพี่คริสหนึ่งวันอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นพี่คริสพีรวัสเนี่ยที่แบบนักแสดงอันดับหนึ่งอะยืนหนึ่งของ GMM อะเป็นยังไง
อย่าติดน้ำตาลเยอะอย่าเอาคำพูดน้องมาใช้จริงเหรอวันนี้ต้องสลับกัน
ก็วันนี้นะครับเราจะมาขอสลับร่างกับพี่คริสก็คือพี่คริสชอบกินอะไรเดี๋ยวเคจะกินอย่างนั้นแล้วก็ให้พี่คริสเป็นเค
แล้วเคชอบกินอะไรพี่ก็ต้องกินอย่างนั้น
ใช่
ชอบเมกาโน่
ชอบมากปกติกินป่ะเอาจริงๆเรารู้ได้ไงว่าไม่ชอบถ้าไม่ยอมเปิดใจอ่ะ
เคพี่ไม่เคยกินเลยนะเว้ยในชีวิตแต่พี่พูดจริงนี่ครั้งแรกในชีวิตพี่เลย พี่เคยกินอย่างอื่นที่มันน้อยกว่านี้ไงคืออันนี้คือเข้มข้นที่สุดเลยไหมเหรออันนี้คือขมสุดเลยไหมเหรอ ใช่ไม่ต้องทำตา
<laughs>
ตาแตก โอ้โหเคมันไม่ได้ปะวะ
ไหนลองชิมลองเปิดใจ
เอาแล้วตาแข็งแล้ววันนี้ตาแข็ง
ลองเปิดใจก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ตามอ่ะเคอ่ะหายไปจากพี่อะเคก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ซื้อแมวใหม่ตั้งนานแล้วอ่ะ
อุ๊ยทำไมมันสั้นอ่ะ
ขาสั้นเฉยๆ
จับได้ป่ะมันกัดป่ะ
จับได้ไม่กัดเลยไม่กัดเลยอุ้มดิ
อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
สกอตติชคิว
อุ้ยทำไมมันน่ารักจังอ่ะนี่ชื่อพลูโตตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ถูกต้องมัฟฟิน
พี่คิดนี่เคเต็มชุดมาให้พี่ด้วยเดี๋ยวก่อนเราต้องสลับชุดกันหนึ่งวันเนี่ย
อ๋อเราต้องแบบสลับ character เลยใช่ป่ะ
ก็คือเนี่ยเห็นไหมแนว
ถ้างั้นเราสลับเรือนนี้กับเรือนนี้ด้วยนะเอาเรือนนี้มาเลยไป
ฮะ
เอามาเอามาถอดออกมาครับ
เดี๋ยวทำไมต้องสลับ
เราสลับกันเราสลับ character กันวันนี้พี่ต้องอยากเป็นคนรวยบ้าง
ของก๊อฟ
ของก็มันขอเลยแล้วกัน
อ่ะพี่เคจะเอาอันไหนจะใส่ตัวไหน
อาใส่ โอ้แต่ความจริงสไตล์การแต่งตัวถือว่าเราสองคนสไตล์ใกล้ๆกันอันนี้แล้วกันแต่พี่ใส่อันนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็เตรียมไว้ให้เคเหมือนกันนี่
อ่ะได้ แล้วเคอ่ะ ชุดฮาวายเหรอ
ถูกต้อง
คือเคเป็นคนรักแมวมากนะครับแต่ประเด็นคือ
แพ้
เพิ่งรู้ว่าแพ้ขนแมวเมื่อตอนที่
ตอนนี้เลย
มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อน
เปลี่ยนชุดกันก่อน
อยากดูซิกแพคพี่คิดจังเลย ดูเรา ไม่มีเลย นี่ทุกคนตอนนี้นะครับเราเป็นคริสพีรวัสแล้วนะครับที่ใส่แมสนะครับเพราะว่าจามไม่หยุดนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะสลับ character กันวันนี้ผมก็ต้องได้สิทธิ์เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอะดิ
ใช่ พี่จะเปิดคลิปยังไง
ปกติเคก็จะสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่องเคนะครับผม
เดี๋ยวอยากรู้ว่าปกติเนี่ยคริสพีรวัสหนึ่งวันทำอะไรบ้าง
จะเล่นดนตรีบ้างอยู่กับกองชุดซะส่วนใหญ่อันดับแรกนะครับการสลับตัวกันเนี่ยนั่นหมายความว่าเคก็ต้องดูแลแมวพี่
อุ๊ยน่ารักอะ โดนัท
มัฟฟิน
เอาโดนัทเอ้ยชื่อมัฟฟิน
แล้ว YouTube เนี่ยอยากรู้เลยว่าแบบสมมติตอนนี้ถ่ายไปแล้ว20 คลิปว่ามันแบบคลิปที่21อะทำอะไรดีอย่างเงี้ยเคยมีตันบ้างไหมมีช่วงที่แบบ
โอ้ยประจำตอนนี้ก็ตันเนี่ย
แล้วทำไงอะ
<laughs> เราก็ต้องพยายามหาคอนเทนต์เรื่อยๆแหละดูคนอื่นหา
หาใหม่ๆ
reference นู่นนี่นั่นเราก็ทำ
อ๋อก็คือแบบก็ต้องท่องเข้าไปอยู่ในโลกของ YouTube เยอะๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็สลับด้วยแล้วกันขอเป็นยูทูบเบอร์บ้าง
ใช่ ได้พี่เอางี้ตอนนี้หิวข้าวไหมพี่
ได้เลย นี่ก็หิวเลยไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนไหม
ได้
เดี๋ยวเคจะสั่งเมนูที่เคชอบกินดีกว่าแล้วพี่สั่งเมนูที่พี่ชอบกิน
รับรองเลยคือเคมันรู้ด้วยว่าพี่ชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรมันจะต้องสั่งในสิ่งที่รู้ว่าฉันไม่ชอบแน่ๆ
ไม่หรอกเคเป็นคนดีกว่านั้นเยอะโอเคไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่า
ได้ครับผม
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารนะหิวมากอันนี้เป็นร้านอะไรอะพี่
ไปร้านแถวบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีเมนูประจำสั่งอยู่เมนูเดียวเนี่ย
ก็คือ
ไก่ผัดผงกะหรี่ใส่ไข่ดาวหรือไข่เจียว
ถ้าเราอยากเป็นพี่คิดนะครับก็ต้องกินตามนี้ปกติเคชอบกินหมูกรอบแล้วก็พวกผัก ชอบผักเนี่ย
ลองสั่งดูเราจะสลับกัน
เอางี้เดี๋ยวเคจะสั่งผักกาดหมูกรอบส่วนใหญ่ทุกคน FC น่าจะไม่ค่อยเห็นพี่คิดได้กินผักนะ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
ก็อันนี้แหละเป็นคลิปพีชีพของพี่คิดนะครับ
พีชีพจริงๆได้
เดี๋ยวไปสั่งอาหารให้แป๊บหนึ่ง
A few moments later.
แล้วอย่างนี้เวลาพวกซื้ออุปกรณ์กล้องอุปกรณ์อะไรเงี้ยซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ถ้าเป็นกล้องเนี่ยมันก็จะมีร้านประจำหรือว่าสั่งก็ดูรุ่นที่เราชอบแล้วก็ซื้อคือเดี๋ยวนี้เราช้อปปิ้งออนไลน์กันหมดแล้วซื้อปุ๊บแป๊บเดียวมาส่งอะไรอย่างเงี้ยฮะเคนะครับจะซื้อใน Lazada ตลอดนะครับเพราะใน Lazada เนี่ยมันมีสินค้าครบทุกประเภทเลยนะครับผมแถมมีดีลแบบโปรโมชั่นส่วนลดอะไรเต็มมากมายเลยนะครับ
เรียกได้ว่ามีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
ใช่
แล้วช่วงนี้นะครับที่สำคัญเขามีโปรโมชั่นดีด้วย
อ๋อครับ
ใช่ครับผมในวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับพบกับ Lazada 99 Big Brand Sale นะครับลดครั้งใหญ่ดีลเด็ดจากแบรนด์ดังนะครับเขานะครับขนสินค้าแบรนด์โปรดแบรนด์ดังนะครับมากกว่า 2,000 Official Store เลยมาลดกันสูงสุดถึง 90% กันเลยทีเดียว
90% เลยครับ
90% เลยเยอะมากและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
โห
8 กันยายนนะครับผม Lazada จะแจกนะครับผมคูปองส่วนลด
ครับ
999 บาท 2 เวลาด้วยกัน 9 โมงเช้าและ
ครับ
3 ทุ่มและในวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับผมเขาจะแจกคูปองส่วนลด 999 บาททุกชั่วโมงเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยครับรีบเข้าไปกดเก็บเข้าไปกดเก็บยัง
ยังเลยพี่
ต้องเข้าไปกดเก็บด้วย
ได้เลยครับ
และในวันที่ 9 กันยายนนะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 2เลยนะครับพบกับ
ครับ
Crazy Brand Mega Offer นะครับขนแบรนด์ดังมาลดกันภายใน 2 ชั่วโมงเลยนะครับและในตลอดทั้งวันยังมี
โอ้
Crazy Flash Sale 9 บาทนะครับถึง 9 รอบเลยครับผม
โหพี่คิดความรู้แน่นเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนครับอ่านประมาณ 20 รอบแล้ว
อ๋อ20
ใช่ไม่เพราะพี่เนี่ยช็อป Lazada ทุกแคมเปญอยู่แล้วไม่เคยพลาดเลยนะครับถ้าใครเหงาๆนะครับคิดแนะนำเลยนะครับในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 กันยายนนะครับเวลา
ครับ
6 โมงถึง 1 ทุ่มมีไลฟ์ใหญ่ให้ใจฟินนะครับเขาดาว Lazada 99 Big Brand Sale นะครับผมเพราะเขานะครับจะขนศิลปินมามากมายครับพร้อมแจกคูปองลดราคาแบบจุกๆกันไปเลยครับ
ครับ มาพี่คิดเดี๋ยวเราลองช็อปดีกว่า
เรามาลองช็อปดีกว่านี่เข้าไปใน LazMall เลยครับผมมีสินค้าลดราคามากมายเลยช่วงนี้โควิดพี่ว่าพี่ช็อปอันนี้รอไว้ดีกว่า
ครับ แมสใช่ไหมหน้ากาก
แมสนี่เก็บใส่ตะกร้าไว้เลยครับผมใส่ตะกร้าไว้เยอะๆพอถึงวันที่ 9 เราก็ช็อปเลย ดีป่ะ
โอ้โหพี่คิด
ครับ
ช็อปเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพี่อ่ะ
แน่นอนครับมันคุ้มครับผม Lazada เนี่ยมีแคมเปญดีๆให้เยอะแยะมากมายและพี่ไม่เคยพลาดเลยไม่อยากทุกคนพลาดด้วยนะครับไปช็อปกันครับ
ได้ครับ
กับข้าวมาแล้ว
อร่อยนะ
อร่อย
พี่เดี๋ยวหลังกินอันนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นกิจกรรมที่เคชอบเล่นแล้วก็เดี๋ยวพี่ต้องสอนเคสิ่งที่เคแบบจะเป็นพี่ได้โอเคปะ
ได้พี่นึกออกแล้วว่าพี่อยากจะให้ใครลองอะไร
เดี๋ยวพวกเราสองคนขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปที่บ้านพี่จิตกันเลยนะครับ
ครับผม
ไหนกินอีกสักคำโชว์ทุกคนสิ ตอนนี้นะครับเรากลับมาที่ห้องพี่คิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกตีกลองกับพี่คิดนะครับซึ่งเคเป็นคนที่ตีไม่เป็น
คือ basic แรกจะต้องเหยียบกระเดื่องเป็นจังหวะก่อนแบบจังหวะตบมือ
ก็เดือกอะนะ
กระเดื่องอันนี้อ่ะกระเดื่อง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 เนี่ยเหยียบอย่างนี้ก่อนเหยียบอย่างนี้ก่อนเหยียบไปเรื่อย แล้วก็ตีทีเดียวเอามือขวาก่อน
พร้อมกันเหรอ ง่ายๆแค่นี้ใครก็ทำได้
อ่ะ เฮ้ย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 ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมันกักปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
จากความรู้จะอวดไง นี่
เฮ้ยโอ้โหเบื่อเลยเบื่อพวกกัก
ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้แหละ
อ่ะ
ไม่ใช่
ได้เลยถูกเลยถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ใช่เหรอ แล้วเดี๋ยว นี่
อ่ะลองดู
เราเล่นกลองมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่ะ
เอางี้ดีกว่าลองให้พี่คิดมาเป็นเคบ้างดีกว่าเมื่อกี้เคลองเป็นพี่คิดแล้วลงไปเล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่า
ไม่ชอบเลย
เคยเล่นไหม
เคยเล่นแล้วที่ถ่ายฮัวยูแล้วก็ล้มด้วยทั้งอเมริกาโน่เอ่ยทั้งอะไรเอ่ยแกล้งกูแหละ
ไม่แกล้ง
ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไง
ไปลองไปเลย อันนี้นะครับเรียกว่า penny board เป็นชื่อรุ่นของมันวิธีการเล่นของเขา
เอาอันนั้นมาให้พี่ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า อันนี้ใหญ่กว่า วิธีการเล่นง่ายๆนะอ่ะขึ้น อันนี้จะเป็นท่าที่แบบอ่ะสมมติว่ากดปลายเท้าอ่ะ กดก็คือมันจะเลี้ยวขวา แต่ถ้าสมมติว่ากดด้านล่างอ่ะ
ด้านล่างก็จะไปทางซ้าย
จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆไปช้าๆ
เฮ้ยอย่า
ไม่
ไม่กูบังคับเองกูบังคับเองกูบังคับเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเครู้
เค
อ่ะนี่
อย่ากระชากนะเว้ยเฮ้ยเคพี่ขอบังคับเองไม่ได้หรอ
อ่ะกด เออ ได้อยู่
แหว
ได้อยู่ยกเข่านิดนึงเออ
แหว
ทรงตัว
แหวแหว แหว แล้วจะเลี้ยวยังไงวะ
ได้ปะ เออนี่แหละถ้ากดปลายเท้าอ่ะกดปลายเท้ามันก็จะเลี้ยวไป
อ่ะลองเลี้ยวขอลองเลี้ยวหน่อยแล้วไม่เห็นเลี้ยวเลยอ่ะ
ฝั่งซ้าย เนี่ยไปแกมมี่ได้แล้ว
ตายตั้งแต่ป้อมยาม ว้าวไม่รู้สึกไม่ค่อยดีกับมันเท่าไหร่เลยวะ
อ่ะชอบแล้วเดี๋ยวจะซื้อบ้างอะดิ
เฮ้ยหยุดไงอ่ะ พอแล้วโอเคได้เป็นเคแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีมากๆนะครับขอบคุณวันนี้มากๆที่ให้ผมได้มาลองเล่น
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบแต่ไม่เล่นดีกว่า
เอางี้อันต่อไปเดี๋ยวพี่ขี่หลังเคแล้วเดี๋ยวเคพาทัวร์
ขี่หลังมึงเลยเหรอเอาจริงนะการเป็นเคเนี่ยชีวิตมันดูเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
อ่ะไป เฮ้ย ต้องเดินมาด้วยนะเดี๋ยวมันหลุดสัญญาณ
Jingle bells, jingle bells, jingle.
ได้ โอ๊ยโอ๊ยพี่คิดโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยอะไรใช่หรอจริงปะเนี่ย
เออ เมื่อกี้เลยอ่ะ
แผลเก่า
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้พี่คิด
ได้มาลองเป็นเคดูซึ่งจริงๆแล้วอ่ะภาพที่คิดไว้คืออยากจะสลับนาฬิกาสลับรถสลับอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ
ก็วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้นะครับว่าเคแพ้แมวเยอะมากตอนนี้
ใช่ใช่
คือจามไม่หยุด
คือจริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเคเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่มันผาดโผนลุยๆ
อ่ะ
adventure หน่อยก็คิดอยู่แล้วว่าคงไม่หนีพ้นไอ้เจ้าบอร์ดมหันตภัยนั่น
สำหรับมุมเคนะครับที่ได้มาเป็นได้เป็นถึงพี่คิดอ่ะได้ใส่เสื้อของพี่คิดอ่ะแล้วพี่คิดใส่มาแล้วอ่ะอันนี้ขายต่อนะครับ
ครับ
ติดต่อมาได้นะครับ
เดี๋ยวนั้นที่ข้อมือผมจะเอาไปขายต่อเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ก็โอ้โหวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่คิดด้วยนะครับที่แบบให้โอกาสเคมาสลับร่างกับพี่คิดนะครับ
ครับผม ครับอย่าลืมนะครับผมในวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับกับ Lazada 99 Big Brand Sale นะครับลดสูงสุด 90% เลยและที่สำคัญนะครับมี Crazy Fat Sale 9 บาทด้วยนะครับให้ช็อปได้ตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับแถมยังแจกคูปอง 999 บาททุกวันเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 กันยายนนะครับ2เวลาด้วยกันก็คือ 9 โมงเช้าและ 3 ทุ่มนะครับแต่ในวันที่ 9 กันยายนนะครับแจกคูปอง 999 บาททุกชั่วโมงเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ
แล้วไปช็อปกับพวกเราได้นะครับใน Lazada 99 Big Brand Sale ครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้เคไปสลับร่างกับใครอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้พี่ว่าถ้าเคสลับกับใครน่าจะ
ลองสลับร่างกับน้ำตาลดิ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เอาชุดน้ำตาลใส่ เดี๋ยวนี้นางผอมแล้วนางใส่ชุดแบบอยากเห็นแบบ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยากเห็นเคเอลลอยเหมือนกันบางทีอะ
อ๋อ
ลองดู
จะดีเหรอ
น่าจะดีน่าจะดี
ได้ถ้าใครอยากให้เคออกกับน้ำตาลหรืออยากให้ออกกับใครนะครับคอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมเจอกันครับ